สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงงานที่เราติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ระบบ on grid ตอนนี้ sink ไฟตรงนี้จะเป็นตู้ smart locker นี้เป็นตู้ AC ควบคุมอินเวอร์เตอร์2ตัวเบรกเกอร์ AC 1 2 แล้วก็มี main breaker 1ตัวควบคุม นี้อินเวอร์เตอร์ขนาด 50 กิโลวัตต์ของหัวเว่ย ขาวจ๋วยเลย สองเครื่องครับ นี่ย้ำโอ MC4 เข้าไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเอา MC4 ที่เราซื้อมาเองมาใส่กับ แจ็คปลั๊ก MC4 ที่เราจะเสียบลงเข้าไปในที่ ตูดของอินเวอร์เตอร์เนี่ย บางทีมันเสียบไม่ลงกันบ้าง เสียบแล้วไปแกะไม่ออกบ้างมันแน่นมากอะไรเงี้ยว่ามันคนละยี่ห้อกันที่ทาง หัวเว่ยเขาแถมมาให้นะครับบางทีมันเสียบไม่ลง แต่ถ้าเราใช้ของเขาเลยอ่ะมันจะเสียบลงแล้วก็แกะออกได้ด้วย แล้วก็แน่นด้วย อินเวอร์เตอร์ 50K ตัวนี้มันจะมี1 2 3 4 MPPT 4 MPPT ก็คือได้ 8 string นะครับ